วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่เมืองไซยบุรี แขวงไซยบุรี สปป.ลาวนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยอากาศหนาวนะครับ หมอกลงหนาเลยหนาวได้ feel หนาวเลยนะครับ ที่ไซยะนะฮะ แถวโซนตลาดนะครับ ตลาดจีน ตลาดไซยบุรีนะครับ เป็นตลาดใหญ่สุดนะครับ สถานีก็จะมีอยู่ สองสาม ตลาดนะแถวเมือง แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นตลาดน้อยนะครับ เดี๋ยวจะเดินเล่นไปหากาแฟกินที่คาเฟ่อเมซอนนะครับ ที่ ปั๊มปตทนะครับ แขวงไซยบุรีเนี่ยมันมีปั๊มปตทอยู่ ตัวในตัวเมืองไซยบุรีเนี่ยแหละนะครับ ก็ เดินไปด้วยคุยกันไปด้วยนะครับ ตลาดจีนเนี่ยผมก็ถ่ายบ่อยนะ หลายคนถ้าเคยติดตามผมก็คงจะ ดูจนเบื่อแล้วนะครับ มาทีไรก็ถ่ายแถวนี้นะครับ คงจะเบื่อแล้วนะฮะ ก็ ไซยะเป็นแขวงหนึ่งนะครับที่ คนจีนมาลงทุนเยอะนะครับ เกี่ยวกับพวกภาคเกษตรนะฮะ แล้วก็พวกการค้าอย่างนี้นะครับ ร้านค้านะฮะ ผมก็บรรยายไปหลายทีนะครับ ว่าการที่คนจีนเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ความเป็นเมืองมันแน่นขึ้น มันดูดีขึ้นนะครับ คือจีนเข้ามาเขาก็จะมาแบบ ตุ้มเดียวอย่างนี้นะฮะ มีทั้งตลาดมีทั้งร้านค้านั่นนี่โน่นหลายๆร้านมีเฮือนพักมีโรงแรมเนี่ยมันก็ มันก็เลยกลายเป็นย่านการค้าไปเลยอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมของกลุ่มทุนจีนนะครับ ส่วน พวกภาคเกษตรก็โรงงานพวกอะไรล่ะ มันต้นเนี่ยรับซื้อมันต้นนี่ก็มีแต่จีนทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> ถนนสาย แก่นท้าวมาไซยบุรีมันจึงเพพังมากๆเลยนะครับ แต่ก็มองได้สองมุมนะครับมุมหนึ่งก็คือถนนมันเพพังใครๆก็ไม่ชอบนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือ มันเกิดจากการขนสินค้าเกษตรนะครับ ดังนั้นเงินมันจึงไหลไปยังมือพี่น้องคนลาวที่ขายมัน สำปะหลังนะฮะขายสินค้าเกษตรให้กับ กลุ่มทุนจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพ่อค้าจีนอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวนี่ นะฮะเนี่ยฮะร้านค้า นะฮะ คือ บางครั้งเราก็จะเห็น คนจำนวนมากนั้นแบบ มีอคตินะครับอะไรที่เป็นจีนก็จะอคตินะครับ จริงๆคนจีนเขาก็นำสินค้าเข้ามาสินค้าเหล่านี้ก็เป็นสินค้าที่ผลิตไม่ได้อยู่แล้วในสปป.ลาวนะครับ การที่คนจีนเอามาขายนี่ก็พี่น้องคนลาวก็ได้ใช้นะครับราคาก็จับต้องได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดู ร้านปิ้งย่างนะครับโซนปิ้งย่าง ในขณะเดียวกันสินค้าเกษตรอย่างเงี้ยนะครับ คนจีนรับซื้อ นะฮะ ไม่ว่าจะมันสำปะหลังลูกเดือยยางพารา ข้าวนะครับ พี่น้องคนลาวก็ได้เงินนะฮะ ไม่ได้เงินธรรมดานะครับอย่างที่ผมว่าไว้นะครับ เงินจะขายมันสำปะหลังนี่คือกำลังสร้างบ้านแข่งกันนะครับในแถวชนบทอะฮะแขวงไซยะนี่ก็เป็นตัวอย่างแขวงหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือใน ห่วงโซ่อุปทานมันก็ต้องมีต้นน้ำปลายน้ำนะครับ ต้องมีผู้ผลิตนะฮะ ตั้งแต่ต้นน้ำนะครับมีพ่อค้าคนกลาง มีผู้ผลิตปลายน้ำนะมี ผู้จำหน่าย นะฮะ คนคนเดียวไม่มีทางที่จะได้นะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะก็นี่ก็เป็นซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนะครับสานเฮอ อันนี้เฮือนพักนะครับ นะเวลาเสนอมุมมองให้คนแบบชังจีนเพราะว่า อ่า ยอดวิวมันจะสูงเนี่ยก็มันก็ได้แหละครับ ทำ สิบครั้งมันก็ได้หมดแหละครับสิบครั้งนะฮะ บรรดายูทูบเบอร์ลาวเขาชอบอะฮะ จีนมาแย่ง อาชีพคนลาวอย่างเงี้ยนะครับแย่งอะไรล่ะครับผมถามจริงๆนะครับ ไปตามบ้านนอกคอกนานะครับ คิดดูคนเวียดนามคนจีนอยู่ไกล นะฮะยังมาเปิดร้าน อู่ซ่อมรถร้านตัดผมนะฮะ ผมก็เห็นคนลาวนี่ไปใช้บริการ <laughs> นะฮะ ถามว่า อ่าแล้วไม่ไปไม่ไปซ่อม ร้านคนลาวเงี้ยนะครับ ทำไมไปซ่อมร้านเวียดนะ ทุกคนก็จะมีคำตอบนะครับทุกคนก็จะรู้คำตอบนะครับว่า เพราะอะไรนะ หรืออย่าง ร้านอาหารก็ได้ดูตัวอย่างนะครับ ร้านคนลาวนะฮะ ผมเจอกับตัวนะครับผมจะไปไปอุดหนุนนะร้านลาบ แปดโมงเช้ายังไม่ขายครับเมาเมาเบียร์ <laughs> เมาเบียร์นะ แต่คนเวียดนะครับ หกโมงเช้าเขาก็เปิดร้านแล้วครับ มันใช่ไม่ใช่มีแต่คนเวียดนามนะครับไปอุดหนุนทีเนี้ยอย่างที่เมืองดักจึงนะฮะที่เซกองที่อัตตปือเนี่ยนะคนลาวก็ไปกินครับ นะฮะ พนักงานรัฐเต็มเลยนะฮะ โอ้แถวนี้มีร้านกินดื่มตั้งหลัก อ๋อเนี่ยร้านตั้งหลักนะครับ จะเดินไปเส้นนอกแล้วก็ไปหากาแฟกินไปทางเส้นนี้บ้างนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยอากาศหนาวอากาศดีนะครับ แต่สายๆมาก็ร้อนนะฮะ คือไซยะนี่มัน มันไม่ได้ ไม่ใช่เมืองหนาวแบบ มันเป็นเมืองระนาบเดียวกับหลวงพระบางอะไรครับ ก็ถ้าหน้าหนาวก็หนาวกำลังดีพอดีนะครับไม่หนาวมากนะครับ แต่ก็ถือว่าหนาวนะครับไม่ร้อน ถ้าเทียบกับเวียงจันทร์นะครับ ผมพูดมาก็ขออภัยนะครับพูดตามความเป็นจริงนะฮะ ก็จะมีบ้านหลังใหญ่ๆเกิดขึ้นก็เยอะอยู่นะครับ โอ้เดินมาถูกซอยพอดีนี่นี่ไงปั๊มปตทข้างหน้าเนี่ย ผมก็ ไม่เดินมาสักทีหนึ่งมาตั้งหลายทีนะครับนึกว่ามันไกลที่ไหนได้มันก็ไม่ได้ไกลนะครับ โอ้มีร้านบันเทิงไนท์คลับ ไซยะนะครับโซนนี้นะฮะ บ้านศรีมงคุณนะครับศรีมงคุณศรีเมือง เป็นในตัวเมืองของไซยบุรีนะครับ โอ้ทางโซนนั้นก็มีบ้านใหม่ๆอยู่นะหลังใหญ่ๆสวยๆอยู่ ไนท์คลับเข้าไปกี่เมตรเนี่ยเข้าไปในป่าเปล่า <laughs> ไนท์คลับ ประเด็นคือตอนออกมานี่สิ อ๋อทางโซนนี้บ้านสวยๆเกิดขึ้นเยอะอยู่ครับเนี่ยนะฮะ คือไซยบุรีเนี่ยมันพื้นที่ตั้งเมืองมัน มันกว้างขวางนะครับมันกว้างนะครับมันเป็น ที่ราบที่มันกว้างนะครับดังนั้นมันจุคนได้อีกเป็นแสนคนเนี่ยนะ ดังนั้นนี่มันจึงไม่แน่นเหมือนกับหลวงพระบางเหมือนกับอุดมไซอย่างเงี้ย จริงๆถ้ามันเอามาเบียดเบียดกันมันก็จะดูเป็นเมืองที่ใหญ่อยู่หนาแน่นอยู่นะครับ มันเอา คือมันเป็นพื้นที่ตั้งมันกว้างไงมันก็เลยแบบดูแบบ ดูไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รีสอร์ทนะ ทางนี้เป็นรีสอร์ทเฮือนพักนะครับ เฮือนพักแสงพระจันทร์ ห้าสิบเมตร โอ้แถวนี้มันเป็นพวก โซนบันเทิงครับ <laughs> ถ้าใครแบบ ชอบโซนบันเทิงมาทางนี้นะครับเนี่ยมีหน้ามันมีเฮือนพักเยอะนะมันมีบันเทิงอยู่สาม สามสี่เจ้านะครับ แหล่งรวมบันเทิงนะครับ ดาวฟ้าไนท์คลับ ตอนกลางคืนนะครับ ใครอยากจะมาเหล่สาวมาจีบสาวนะฮะก็ มาได้ครับ อ๋อเฮือนใหม่ๆก็เกิดขึ้นเยอะอยู่นะครับทางนี้นะครับ จริงๆเขาเรียกว่าโซนทุ่งนานะแต่มันอยู่สูงนะครับ <laughs> จริงๆตรงนี้มันเป็นภูนะครับถ้าเดินลงไปตรงน้ำหุ่งเนี่ยมันจะเป็นต่ำลงไปเป็นสิบเมตรนะฮะ ไซยบุรีนี่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของลาวเหนือนะฮะ มีทุ่งเพียงพอสมควรนะครับ แต่การขยายตัวนี่เทียบกับแขวงอื่นนี่จะช้ากว่านะครับอันนี้ก็พูดตามตรงนะครับช้ากว่าพวก บ่อแก้วหลวงน้ำทา อุดมไซหลวงพระบาง เชียงขวางทางโซนลาวเหนือนี่นะครับ แม้กระทั่งพงสาลีบุญเหนือเนี่ยนะฮะ เจอแล้วครับ อย่าบอกว่าไม่ไม่มีอเมซอนนะ <laughs> เดินมาตั้งไกลมีครับมีครับมีป้ายอยู่นะฮะ ที่ไซยะนี่มี ปั๊มปตทเนี่ยสาขาเดียวนะครับ ทางซ้ายนี่นะครับ แต่จริงๆผมมองว่าตรง เมือง เมืองอะไรล่ะเมืองปากลายเนี่ยควรจะต้องมีอีกหนึ่งสาขานะครับ นี่นะครับ คือเนื่องจาก ปั๊มปตทเนี่ยมันมีปั๊มเดียวนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟแบบอย่างเงี้ยอยู่ร้านเดียวในเมืองนะครับ ผู้คนก็จะมาสุมหัวกันตรงนี้แหละครับมาทำงานนะครับพนักงานรัฐนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็จะมานั่งตรงนี้นะครับ เยอะนะฮะแม้กระทั่งเด็กนักเรียนนะครับ ก็จะแวะมาซื้อ เมนูที่เขาชอบก็อาจจะเป็นชาเขียวเย็นนะมันอาจจะไม่ใช่กาแฟนะครับชานมเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือคาเฟ่เมซอนเนี่ยเป็นร้านที่มันราคามันไม่แรงนะจับต้องได้นะครับ ทางโซนนี้ก็มีบ้านหลังใหม่ๆสวยๆเกิดขึ้นอยู่ บ้านท่านานะครับบ้านท่านานะฮะ ท่านา เดินมาทางนี้ครับแล้วก็ตบซ้ายไปข้างหน้าหาข้าวกินแล้วครับจะบ่ายสองแล้วนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นโรงแรมด้วยนะฮะ คือถ้ามีรถส่วนตัวมันก็สะดวกสบายนะตรงแถวๆนี้มันโซนนี้นะครับ มีโรงแรมมีเฮือนพักเยอะ ใกล้สถานบันเทิงนะครับ <laughs> อ่ะผมชี้เป้านะทีนี้ ไซยบุรีนะครับแถวปั๊มปตทนี่แหละครับแบบ ผับเทคอะ มีหลายเลยนะฮะ ถ้าใครอยากจะมา ดูสาวๆ อ๋ออุทุมโรงแรมอุทุมพรนะครับ โอเคเลยนะโรงแรมนี้ถือว่าโรงแรมแบบ โรงแรมใหญ่นะฮะเนี่ย โอ้โรงแรมมันเยอะครับ แต่มันอยู่โซนนี้ โอ้ห้องพักเยอะเลยอะ <laughs> ห้องพักเยอะครับ แต่นี่เป็นบ้านคนนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมนั่นแหละครับ โอ้ไม่ใช่ครับก็เป็นตัวโรงแรมเหมือนกันครับโอ้โห มันใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยมีโอ้ หลายสิบห้องครับ อ่ะ ก็ใกล้ๆปั๊มปตทนะครับ จริงๆปั๊มปตทก็ไม่ไกลจากตลาดจีนนะก็ใกล้ๆนะครับ บ้านสีเมือง ผมก็จำได้แต่บ้านสีมงคลสีเมืองอะไรนะฮะ บ้านอื่นๆผมก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ไปเท่าไหร่นะครับ คือเดินมันเดินไกลอะ ประเด็นคือมัน ไม่มีรถเช่านะครับไม่มีมอไซค์ให้เช่านะครับแล้วก็ถ้าแบบ เราเหมารถ สามล้อจัมโบ้นี่โอ้ ราคาแรงนะครับ ถ้าอยู่เวียงจันทน์นี่สบายแล้วทุกวันนี้นะครับผมนั่งรถ สิบคันนั่งรถเมล์หกพันสิบพันนะฮะ นั่งรถสามล้อ สาวพันไปไกลๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้กินผมนะครับสามล้อไอ้นั่งรถอ่า รถไฟฟ้านะครับก๊อกๆนะฮะ ดังนั้นสามล้อก็รอวัน จบนะครับ สามล้อมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับเจอไดรฟ์นะฮะ เจออินไดรฟ์แอปอินไดรฟ์อย่างเงี้ยนะครับแอปก๊อกๆเนี่ยจบเลยนะครับ ราคาถูกกว่านะครับ แบบระยะทางผมไม่ไกลจะเอาแสนหนึ่งอย่างเงี้ยจริงๆมันราคาสัก สี่สิบห้าสิบ เรียกพอเรียกแอคเนี่ยเอาสามสิบเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่างกันลิบลับเลยนะครับดังนั้นก็รอวันตายนะครับ แต่ว่าไซยะยังไม่มีนะครับเพราะมันเป็นเมืองเล็กนะครับ แต่มันเริ่มมีที่เมืองไซก่อนนะอุดมไซแบบ และโซนนี้มันเป็นโซนทุ่งนานะครับยัง บ้านเรือนยังน้อยนะครับโซนนี้นะฮะ แต่มันอยู่เขตเมืองนี่บ้านเรือนก็จะเป็นแบบ ทางโซนนี้บ้านสีมงคลสีเมืองจะเป็นทรงสมัยใหม่นะครับ กันหมดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทางลงไปทาง เขตเมืองเก่านะ บ้านอะไรไม่รู้ตรงแถวน้ำหุ่งสายน้ำหุ่งยังยังเป็นแบบบ้านแบบเก่าๆอยู่นะฮะ แต่ว่าก็แทรกด้วยบ้านเรือนสมัยใหม่นะครับ แต่ถ้าโซนทางนี้จะเป็นบ้านหลังที่สวยแบบนี้แหละครับ โอ้วันนี้ลมเย็นอยู่นะไม่ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ไซยบุรีนี่เป็นแขวงที่ยาวมากนะ ยาวจริงๆนะครับ เริ่มต้นจากเมืองแก่นท้าวติดท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ไปสุดที่เมืองคอบโน่นนะครับ ติดกับอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา แล้วก็ติดกับเมือง เมืองอะไรล่ะ ปากทาแขวงบ่อแก้วนะครับ ยาวเป็นห้าร้อยกิโลนะฮะ ซึ่งจริงๆมันควรจะ ควรจะ ตั้งแขวงใหม่อีกสักแขวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าปากลายน่าจะทำเป็นแขวงได้นะครับ ตั้งเป็นแขวงล้านช้างก็ได้นะครับ <laughs> หรือฟื้น จังหวัดล้านช้างประเทศสยามนะฮะ <laughs> แต่ว่าผมผมรู้สึกว่าจะมีแขวงใหม่อยู่แขวงหนึ่งที่เขากำลังเตรียมตัวที่จะตั้งนะครับ เท่าที่ผมทราบมานั่นก็คือ เขาจะยก ทางเมืองหมื่นเมืองสนคามเมืองแมด นะฮะ ให้เป็นแขวงอีกแขวงหนึ่งนะครับ โดยจะเอาตัวเมืองหมื่นน่ะ เป็นตัวตัวแขวงนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะ จริงเท็จแค่ไหนก็รอดูกันนะครับ แต่จริงๆผมว่าทางปากลายนี่น่าจะทำเป็นอีกแขวงหนึ่งนะครับ ภูช้างเป็นภูสูงติดระดับเหมือนกันนะครับภูช้างเนี่ยนะครับ แขวงไซยบุรีนี่นะครับ เสียดายมันมีไม่มีจุดชมวิวนะครับ มันไม่มีจุดชมวิวนะฮะมันเป็นภูที่สวยอยู่นะครับแต่มันไม่มีจุดชมวิวนะฮะ ไม่มีจุดขึ้นไปอ่ะ <laughs> มันเป็นภูเขาหินปูนด้วยล่ะครับมันขึ้นไปยากนะครับชันนะฮะ เดินไปหาของกินก่อนครับตาลายแล้วผม เดี๋ยวไปกินข้าวกะเพราที่เฮือนพักนั่นแหละครับเฮือนพักสันติภาพเนี่ยเขาจะมี ขายกะเพราด้วยนะครับ คือถ้าลองเทียบกับปากลายนะผมคิดว่าปากลายเนี่ยนะฮะน่าสนใจนะครับเพราะว่า พอมันมีเขื่อนเขื่อนปากลายนี่ที่กำลังจะที่กำลังเริ่มสร้างกันแล้วนะครับ มันจะคึกคักอยู่ประมาณ สี่ห้า ปีเลยนะฮะปากลายนะครับ ที่สำคัญปากลายมันเป็นสามแยกตรงไปเวียงจันทร์นะครับ มันเป็นทางที่คาราวานรถจากประเทศไทยเข้าไปทางด่าน ภูดูอำเภอบ้านโคกนะครับ นะฮะ คือจริงๆมันถนนมันผุมันพังอ่ะถ้าถนนมันมันดีเนี่ยปากลายมันจะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ น่าเสียดายนะฮะทางมัน ทางมัน เพพังนะครับ แต่ว่าทางไปเวียงจันทร์นั้นมันทางมันดีดังนั้นมันจึงเริ่มมี ผู้คนจากทางเวียงจันทร์เนี่ย ไปลงทุนที่ปากลายนะครับ ที่สำคัญวิวมันสวยด้วยนะ โอ้ทางโซนนี้เห็นกำลังสร้าง นะฮะ น่าจะเป็นร้านค้ามากกว่าบ้านคนแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับดูแล้วน่าจะเป็นร้านค้านะครับ นะฮะน่าจะร้านค้านะครับเพราะว่าเสามันเยอะจัง ไซยะมันไม่ได้ท่องเที่ยวนะครับดังนั้นมันจึงค่อนข้างที่จะเงียบนะครับมันไม่ได้ท่องเที่ยวเข้ามาเหมือนกับหลวงพระบางหรือเหมือนอย่าง จำปาสักอะไรอย่างนี้นะครับ แม้แต่อุดมไซเองก็ยังพอได้นะครับการท่องเที่ยวหลวงน้ำทาอย่างนี้นะครับแต่ว่าไซยะนี่ไม่มีเลยนะครับ มักเกี้ยงออกนะครับมักเกี้ยงออกแล้วนะครับ แต่ร้านค้ามันก็ขยายตัวเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ถึงกับเงียบเหงานะครับไซยะบุรีนะครับ ขยายตัวเรื่อยๆอยู่นะครับ อ้าวร้านปิดซะแล้ว คือไปกินร้านปิ้ง ปิ้งปลา อิ่มแล้วนะครับจะกลับเฮือนพักนะครับ แดดมันร้อนไปพักผ่อนนะฮะ